ดีครับผมคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ปุ่ม home iPhone ที่มันหลุดกันนะครับ ประมาณนี้ เราจะมาดูแนวทางการแก้กันนะครับ มันไม่อยู่นะครับผม ต้องติดกาวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้ามันหลุดอย่างนี้นะครับ เราไปหากาวมาติด ให้มันแน่นๆเลยนะครับ ต้องมาเลยมาลอง กาวที่ใช้ติดก็จะเป็นกาวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากาวนี้ท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นกาวสองหน้า สาม เอ็ม ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นสองหน้าสามแต่ต้องเป็นตัวบางๆนะครับ เพราะว่าถ้าตัวหนามันจะ ดันปุ่มโฮมของเราลอยขึ้นนะครับ แปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ กาวตาช้างนี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะกาวตาช้างเวลาเวลาหยอดไปใส่พลาสติกพวกนี้มันจะ มันจะแบบว่า มันจะกินสีนะครับผมไม่แนะนำเป็นกาวสองหน้าดีกว่า หรือไม่ก็ กาวติดจอก็ได้นะครับ ใช้ทดแทนกัน แปะเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ กดได้แล้ว ไม่น่าจะหลุดแล้วนะครับ ไม่หลุดแล้วนะครับ แน่นเลย เพราะมันเป็น สาม เอ็ม นะครับ โอเค ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆเบสิก เพราะว่าอะไรถึงต้องรับบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนยกชุดหรือเปล่าไม่ต้องนะครับ ถ้ามันยังกดได้อยู่เราก็เปลี่ยนแค่หากาวมาติดแค่นั้นเองนะครับ โอเค ไว้เป็นแนวทางนะครับผมคลิปนี้